สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับช่อง Family tm on tour อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆมา DIY เปลี่ยนกรองเชื้อเพลิงรถดีเซลนะครับในรถ Mitsubishi ไทรทัน ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 4D56 เครื่อง 2.5 นะครับหรือไทรทันตัวเตี้ยนะครับเป็นแคปนะครับเพื่อนๆโฉมของผมก็จะเป็นโฉมปี 2018 ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นหน้าใหม่นะครับ ก็ตัวนี้กรองเชื้อเพลิงเนี่ยถ้าเป็นโฉม เก่าๆจะเป็นกรองลูกเหล็กนะครับแล้วก็เป็นดักน้ำในตัวแต่ของผมในโฉมนี้เนี่ยนะครับตัวปี 2018 เนี่ยจะเป็นไส้กรองกระดาษแล้วนะครับเพื่อนๆ ครับอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากก็มี ไส้กรองเชื้อเพลิงที่เป็นกระดาษนะครับตัวนี้ก็เราซื้อศูนย์นะครับในราคาอยู่ที่ 415 บาทยังไม่รวมแวตนะครับถ้ารวมแวตอีก 7% ก็จะตกอยู่ที่ 444 บาทนะครับเพื่อนๆอันนี้ซื้อศูนย์ อุปกรณ์ก็มีเพียงแค่2อย่างครับ กระปุกปั๊มแชมพูนะครับเพื่อนๆล้างให้สะอาดเราจะเอามาดูด น้ำมัน ในตัวเสื้อกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ไขควงแบนครับเราใช้งัดตอนที่ถอด ฝาครอบเสื้อกรองนะครับกระดาษทิชชู่นะครับเช็ดเวลาเปื้อนนะครับแล้วก็จะมี กระบะ นะครับตัวนี้ก็เอาไว้รองน้ำมันโซล่าตัวกรองตอนเราถอดนะครับของเก่าเอารองกันเปื้อนนะครับแล้วก็มีผ้า รองตอนที่เราถอดกันมันเลอะรถนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับเพื่อนๆขั้นตอนการถอดนะครับก็ให้เราสังเกตเครื่องมาทางซ้ายนะครับฝั่งแบตเตอรี่ตรงนี้เป็นกล่องฟิวส์นะครับนี่ครับจุดที่เราจะเปลี่ยนก็คือตรงนี้นะครับ วิธีการถอดก็คือเดี๋ยวเราจะเอา mark มันจะมี mark อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ mark ลูกศรเพื่อนๆจะมองเห็นนะครับเดี๋ยวอะไรชี้ก่อน ครับ นี่ครับมันจะมีลูกศร นะครับเนี่ยครับลูกศร เขาจะชี้เนี่ยครับมีรอยปากกา mark ศูนย์เขาไว้ด้วยนะครับอยู่ประมาณนี้แล้วก็จะตรงกับลูกศรอันล่างเนี่ยนะครับ เราจะต้องให้ตรงตรงนี้ วิธีการเอาออกก็ มาดูด้านตรงนี้ครับเพื่อนๆนะครับด้านตรงนี้ นะครับมันจะมีตรงนี้ครับ เขาจะให้ใช้ไขควงแบนนะครับ นี่ครับใส่ตรงนี้ ลงไปครับแล้วเราก็จะงัดเข้าหาตัวนะครับเพื่อนๆนี่ครับงัดอย่างเงี้ย งัดอย่างเงี้ยครับงัดเข้าหาตัวนะครับแล้วเพื่อนๆมาดูมันก็จะหมุนออกครับนะครับ มาดูด้านหน้าผมก็จะทำการงัดครับ นะครับผมก็จะงัด ตั้งไฟนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เราก็ใส่ แล้วเราก็ทำการงัดเห็นไหมครับ มันจะหมุนแล้วครับ มันจะคลายออกครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็งัดไปสัก 3-4 เกลียวครับ พอมันเริ่มหลวมนะครับ เราก็จะไม่ต้องงัดแล้วนะครับ นี่ครับ มันก็จะออกคลายออกไปนะครับ นะครับ ออกไปให้เพื่อน ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือหมุน ถ้าเราหันหน้าเข้าหากองก็คือหมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ หันหน้าเข้าหากองอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา ตอนนี้ก็จะหมุนได้แล้วนะครับ เพื่อนๆเนี่ยครับ หมุนได้แล้วเนี่ยออกแล้วครับ ผมก็จะเอาผ้ามาลองนะครับ กัน ตัวน้ำมันดีเซลมันจะเลอะรถเรานะครับ เพราะว่าตอนถอดจะมีไหลเลอะบ้าง เราก็ลองเท่าที่พอลองได้นะครับ เพื่อนๆ ใส่เข้าไปครับ ตอนนี้ ใส่แล้วนะครับ ผมก็จะ คลายครับ ตอนนี้หลุดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่ตอนใส่เนี่ยเราก็ยกขึ้นแล้วก็หมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ มองลงไปจากทางด้านกองเนี่ย แต่ตอนนี้เราถอดออกนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้ถอดออกแล้วนะครับ เราก็ให้ทำการโยกซ้ายโยกขวานะครับ ตัวฝาบนนี้ครับ เพื่อนๆ โยกครับนี่ครับ แค่นี้หลุดแล้วครับ เพื่อนๆ หลุดแล้วครับ แล้วเราก็ยกออกมาครับ เราก็เอาตัว กระบะมาเตรียมไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง เอาถอดกรองออกครับ นี่ครับ แล้วก็ถอดกรองออกเลยครับ เรียบร้อยครับ กรองออกมาแล้วครับเพื่อนๆ ผมเอากระบะมาลองก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็มาดูกันครับว่ามัน สกปรกขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ระยะที่วิ่งมาก็จะอยู่ประมาณ 20,000 นะครับ เป็นกองแท้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปถอดของใหม่ครับ คราวนี้เราก็มาดูเนี่ยครับ ข้างในครับ เพื่อนมองเห็นไหมครับ ก็จะ สกปรกพอสมควรนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองเอาตัว เดี๋ยวเราจะดูดน้ำมันออกนะครับ เพื่อนๆ โดยใช้กระบอกแชมพูครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมจะคนให้ดูก่อนว่า มันมีตะกอนครับเพื่อนๆ มองเห็นกันไหมครับ เป็นตะกอนมากเลยครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ในนี้จะเห็นไหมเอ่ย จะเป็นเหมือนฝุ่น บอกยังไงไม่ถูกครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะใช้กระบอกเนี่ยนะครับ แล้วเราก็เอาขวดน้ำเปล่ามา1ขวดครับ ขวดน้ำหรือภาชนะอะไรก็ได้ครับ ดูดน้ำมันออกครับเพื่อนๆ ดูดออกให้หมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะเช็ดทำความสะอาดตัวเสื้อกรองนะครับเพื่อนๆ ดูดไปเรื่อยๆครับ น้ำมันบ้านเราก็ B7 แล้วครับมันก็จะสกปรก เราก็ควรจะเปลี่ยนถ่ายบ่อยๆก็ดีนะครับเพื่อนๆ นี่ผมก็ดูดเอาจนพอสมควรนะครับ ครับ นี่ตัวน้ำมันครับ ตัวน้ำมันที่เราถ่ายออกมา เดี๋ยวเราดูภายในกันครับเพื่อนๆนะครับ ดูภายใน นะครับ ก็ตัวนี้ถือว่ายังสภาพโอเคอยู่นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปแกะกรองใส่ครับ ก่อนนี้เราก็จะเอากระดาษทิชชู่เช็ดทำความสะอาดสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆเขาจะมียาง โอลิงมานะครับเพื่อนๆยางโอลิงเนี่ยครับ เดี๋ยวเราต้องใส่ยางโอลิง ครับกระดาษทิชชู่ นะครับเดี๋ยวเราเอายางโอลิงมาใส่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับมันติดอยู่ที่นี่ครับ เราก็แกะเดี๋ยวตัวใหม่เขาจะมีมาให้ครับ นี่ครับอันนี้ยางของเก่าเดี๋ยวเราไปแกะของใหม่กันครับ เพื่อนๆอันนี้ก็เป็นกองใหม่นะครับเราก็ทำการแกะเลยครับเพื่อนๆ เหนียวดีครับเพื่อนๆนี่ครับกองใหม่เขาก็จะมีแถม ซีลยางโอลิงมาให้ด้วยเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวตัวนี้เราจะไปใส่ที่เสื้อกรองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นกรองลูกใหม่ นะครับ ผมกรองตัวนี้ก็กรองแท้ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับถอดมาแล้วแล้วก็ นี่ครับดูความสกปรกนะครับ แต่จริงๆก็ยังพอได้นะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ เพื่อนเราก็จะมาใส่ยางโอลิงก่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับร่องที่จะใส่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ทำการใส่เลยครับ ไล่ไปนะครับ นะครับค่อยๆไล่ไป ลงเรียบร้อยครับ นะครับแล้วเราก็เอาเจ้าตัวกรอง อันใหม่ มาใส่นะครับเพื่อนๆ นะครับเราก็จะใส่ข้างบนนะครับ ยกซ้ายยกขวาครับ ให้เขาเข้ากันนะครับ พอเข้าเสร็จนะครับเราก็ จับลงเลยครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปครับ กดให้มันลงนะครับให้มันลงล็อกของเขา ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จับ ตัวนี้ดึงขึ้นนะครับเพื่อนๆเหมือนเดิมครับหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็หมุนเลยนะครับ ค่อยๆหมุนไปครับ ขยับซ้ายขยับขวาก่อนนะครับ หมุนมาครับ หมุนให้มันตึงมือก่อนนะครับเพื่อนๆ มันอาจจะคับแคบซะหน่อยนะครับ บางคนก็เขาจะใช้วิธีถอดสายออกแล้วก็ถอดกรองออกมาทำข้างนอกก็จะสะดวกนะครับ แต่นี้ถ้าเราไม่อยากรื้อมากนะครับ เราไม่อยากถอดเข็มขัดเราก็ใช้ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราก็ขันให้ตึงมือก่อนนะครับเพื่อนๆ พอตึงมือเสร็จก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะใช้ไขควงแบนครับ งัดครับเพื่อนๆ ครับแล้วก็งัดไปครับ งัดให้มันแน่นครับ งัดไปครับ แล้วก็ดู mark ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ mark นี่ครับ อีกนิดนึงนะครับ mark กำลังจะตรง ขันอีกนิดนึงครับตอนนี้มันเริ่มแน่นแน่นแล้วครับ ผมก็จะขันอีกนิดนึงเดี๋ยวตั้งไฟนะครับ ตรงแล้ว mark นะครับเพื่อนๆดู mark มันก็จะตรงแล้วนะครับ เมื่อตรงเสร็จเรียบร้อยนะครับเราดูก็เราจะทำการแยกข้างบนนะครับ เราก็เริ่มปั๊มเลยครับ นี่ครับนี่ครับกดหัวข้างบนเนี่ยนะครับ ก็ปั๊มไปเรื่อยๆนะครับตัวแรกมันจะเบาครับปั๊มไปจนเมื่อไรมันแข็งนะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้เริ่มแข็งแล้วครับเพื่อนๆจากตัวแรกเบาๆนะครับ นะครับปั๊มไปเรื่อยๆครับ จนรู้สึกแข็งตึงมือนะครับนี่ตอนนี้ตึงมือเรียบร้อยครับ นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆตรวจเช็คดูว่า มันไม่มีรอยรั่วนะครับระหว่างที่เราแยกเห็นไหมครับ นะครับไม่รั่วครับตอนนี้ตึงมือกดไม่ลงแล้วครับ แล้วก็ไม่มีอะไรรั่วแล้วนะครับเราก็เช็ดทำความสะอาดอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปติดเครื่องกันครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะครับผมเช็ดทำความสะอาดอีกสักนิดหนึ่ง ครับ แยกให้มันแข็งนะครับเพื่อนๆหรือว่าในระหว่างที่เราแยกตัว ไล่ข้างบนเนี่ยนะครับถ้ามันแยกแล้วรั่วเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆแสดงว่าเราประกอบไม่เข้าที่นะครับแต่ตอนนี้มันไม่รั่วแล้วเห็นไหมครับผมแยกแล้วก็ไม่มีรั่วแล้วครับ นะครับอันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แยกจนมันตึงมือครับถ้าตึงมือก็โอเคเป็นอันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปติดเครื่องกันครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมไปติดเครื่องนะครับ ก่อนติดเครื่องก็กดเกียร์ว่างนะครับเพื่อนๆกดเกียร์ว่างเหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็สตาร์ทได้เลยครับ ครับหลังจากที่เราสตาร์ท เสร็จที่เรียบร้อยก็ให้เราตรวจเช็ครอยรั่วดูนะครับ ว่ามันมีรอยรั่วรอยอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีรั่วไม่มีซึมอะไรนะครับ ก็ลองไปวิ่งใช้งานดูแล้วก็เช็ดทำความสะอาด ตรวจเช็คอีกทีหนึ่ง ถ้าเสร็จเรียบร้อยก็เป็นอัน เสร็จกระบวนการนะครับ ในการเปลี่ยนกรอง น้ำมันเชื้อเพลิง ในรถ Mitsubishi Triton 4D56 นะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมปี 2018 นะครับเพื่อนๆมันจะมี 2 แบบนะครับ เป็นกรองลูกเหล็กด้วยกับกรองเสื้อพลาสติก แล้วข้างในเป็นไส้กระดาษ นะครับ ในที่นี้ก็ทำไม่ยากก็เพื่อนๆลองศึกษาแล้วก็ลองทำตามดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ถ้ารู้สึกชอบถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน เพื่อจะได้ผลิตคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ